สวัสดีพี่น้องชาว Farming Simulator สองพันสิบห้าทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปลูกอดอกทานตะวันนะครับ เปลี่ยนมั่งนะครับ ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดเบื่อแล้ว มาปลูกทานตะวันกันบ้างนะ ทีนี้เร่งเวลานะครับ สังเกตตรงหัวมุมด้านขวามือนะครับ สีขาวๆเล็กๆข้างบนเงินนะนะครับ ต้องรอให้ได้เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงมันจะโตขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ จะไม่เหมือนข้าวหรือว่าอย่างอื่นทั่วๆไปนะครับ พอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะโตขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ มันโตได้ สี่ สี่ครั้งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูเอา เดี๋ยวรอเวลาก่อนนะครับ รอเปอร์เซ็นต์ก่อน สี่สิบแล้ว เป็นมอดนะครับ เดี๋ยวมอดแนบไฟล์ไว้ให้ อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะขึ้นมาแล้วนะครับ มันช้า มันเสียเวลาที่ว่าเออมันช้านะครับ เดี๋ยวพอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ มันก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ สวยเหมือนกันนะครับ ถ้าว่าปลูกให้มันเต็มแปลงอ่ะ มันจะสวยมาก แบบไม่อยากเกี่ยวเลย อยากดูมัน รอก่อน รอก่อน มันช้าตรงนั่นแหละ ไอ้ตรงเวลาของมัน เปอร์เซ็นต์มันนี่แหละ มันช้าตรงนี้แหละ ส่วน อ่า ที่ อ่า มอดที่ให้นะครับ มันปลูกได้หลายอย่างนะครับ ปลูก อ่า อะไรนะ อืม ถั่วลันเตานะครับ เดี๋ยวแมปนี้ก็จะแนบไว้ให้เหมือนกันนะครับ อ่า เริ่มขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ขึ้นมาแล้ว มันช้าไปตรงนี้แหละ ส่วนรถเก็บนะครับ จะใช้รถเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ว่าที่เกี่ยวใช้เป็นไอเคียวเป็นไอแหลมๆอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวไม่ได้นะครับ ใช้ต้องใช้แบบนี้อย่างเดียว อืม เอ่อ เสร็จแล้วถ้าเราเกี่ยวเกี่ยวแล้วเอาไปทำอะไรนะครับ เอ่อ ก็เอาไปเก็บไว้โรงเก็บนะครับ จะเป็นโรงเก็บสีส้มนะครับ ถ้าถ้าของเดิมจะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินเข้มๆใช่ไหมที่พวกเก็บข้าวเก็บบาเล่เก็บข้าวโพดอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นทางสีส้มต้องใช้แบบมอดนะครับ แบบเดิมๆไม่ได้นะครับ อ่ะ เป็นไง เป็นไงครับ สวยงามมาก เห็นแล้วแบบ ไม่อยากเก็บอ่ะ อันนี้ยังนะครับ ต้องรออีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นสีเทาๆดำๆอ่ะ สีน้ำตาลมันเหมือนว่ามันตายแล้วอ่ะ อันนั้นถึงเก็บได้นะครับ เดี๋ยวต้องรออีก อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยคราวนี้ครั้งสุดท้าย นะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว มันช้าตรงนี้แหละ ต้องรอเปอร์เซ็นต์ของมัน ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนปลูกแบบอื่นบ้างนะครับ สำหรับคนที่ปลูกข้าวปลูกของเดิมๆเบื่อแล้ว จะอยากเปลี่ยนแนว ใหม่ ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ เดี๋ยวมอดจะอัพให้ ว่ามันต้องใช้อะไรมั่งนะครับ แค่ไปลงแค่นั้น ได้ละ อ่า อันนี้เรียบร้อย นะครับ อันนี้คือเก็บเกี่ยวได้ละ แหมเหมือนข้าวโพดเลย แค่นี้เองนะครับ เรียบร้อย สำหรับการปลูก ดอกทานตะวัน เสร็จแล้วพอนั้นเสร็จแล้วถ้ารถมันเต็มก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอืม เอ้ย ไม่ใช่เราเก็บสีส้มดิ ลงนี้ดิ เออ นี่ไอ้ลงนี้แหละ ลงเก็บข้าวแหละ ใช่ นี่ดูป้ายนะครับ ป้ายมันจะเยอะๆหน่อย เพราะมันเป็นแมปมอด มันจะของมันจะเยอะหน่อย ปลูกได้หลายอย่างนะครับ ก็เอาไปปลูกกันได้ ก็อ่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปลองใช้กันได้นะครับ ก็อ่าขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม